ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU WisdomTV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU WisdomTV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Store
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะกับช่วงนวัตกรรมทางด้านการเกษตรค่ะซึ่งวันนี้แน่นอนคุณวัชรินทร์แก้วนอกจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ เดี๋ยวจะบอกว่าท่านไม่ได้เป็นนักการเกษตรโดยตรงนะคะท่านเป็นนักโหราศาสตร์หญิงยอดนิยมของประเทศไทยนะคะนั่นก็คือคุณพัชนี
ค่ะ
ตุษยเดชค่ะแล้วก็ถือว่าท่านเป็น1 ใน 10 โหราศาสตร์หญิงด้วย
โอ้โห
โอ้โหไม่ธรรมดาค่ะซึ่งเวลาว่างของท่านนะคะก็จะใช้เวลาไปกับการทำการเกษตรโดยการปลูกกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องยักษ์
อื้อหือพันธุ์ชื่อแปลกๆนะคะ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้ออกดอกออกผล ซึ่งถือว่าเป็นผลผลิตที่ออกมาขายในราคาหวีละ 50-80 บาทกันเลยทีเดียว
ไม่แพงไม่แพงนะคะ
ใช่นะครับ
ราคาถูกอยากเห็นรูปร่างของเจ้ามะลิอ่องยักษ์ตัวนี้มากเลย
อยากเห็นใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีกับไร่พัชชาแห่งนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูกล้วยน้ำว้ายักษ์ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการปลูกกล้วยน้ำว้ายักษ์ของที่นี่จะเป็นยังไง ถึงจะได้ลูกใหญ่ยักษ์ขนาดนี้เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไร่พัชชาอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ของคุณป้าพัชนีตุษยเดชเพื่อมาดูกล้วยน้ำว้ายักษ์ที่ป้าพัชนีได้ปลูกไว้กว่า 100 ไร่กันเลยทีเดียวครับ
กล้วยน้ำว้ายักษ์ของป้าในสวนพัชชานี่ก็คือเป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์ที่ หวาน หอมนุ่ม เนื้อเหนียวเนื้อหนึบนะคะแล้วก็ใหญ่1ลูกประมาณ3ขีด1หวีประมาณ4โล3ถึง4โลครึ่งใหญ่มากแล้วก็สวยใครเห็นต้องตะลึงในความสวย แล้วก็เหมาะที่จะไปไหว้พระทำพิธี ซึ่งปัจจุบันเนี้ยกล้วยน้ำว้าที่สวย มากๆที่จะไปทำพิธีเนี่ยหายากมากวิธีการปลูกกล้วยน้ำว้า ยักษ์เนี่ยนะคะ ขุดหลุมอย่างต่ำนะคะใช้คำว่าอย่างต่ำ70 เซน ลึก70 เซนกว้าง70 เซนแต่ถ้าลึกกว่านั้นกว้างกว่านั้นได้ก็ดีเพราะโคนต้นของเขาเนี่ย จะถ้าสมบูรณ์เต็มที่จะประมาณรอบวงประมาณ30ขอโทษเมตร30และความสูงประมาณ4 เมตรถึง5 เมตรการปลูกเนี่ย4ระยะห่าง4คูณ4เมตรไร่หนึ่งได้ประมาณ100 ต้นเริ่มปลูกเนี่ย10 เดือนจะออกปลี แล้วก็ฝ่าจะสุดปีก็ใช้เวลาอีกเดือนกว่า สรุปแล้วเราตีไปเลยประมาณ 15-16 เดือน เราจะได้ผลผลิตค่ะนะคะแล้วหลังจากนั้นเราจะต้องไว้หน่อประมาณ 3-4 หน่อ มันก็จะสลับกันออกไปเรื่อยๆ ก็ประมาณสัก 4 เดือน 5 เดือนก็จะได้ เครือ 4 เดือน 5 เดือนก็จะได้เครือจะได้ตลอด แล้วก็ 1 ไร่เนี่ยนะคะเราปลูกได้100 ต้น เครือหนึ่งก็ประมาณ 50 กว่าโล นะคะถ้าเผื่อเราขายได้โลละ 12 บาท ก็ประมาณ 500-600 บาท เราตีแค่ 500 พอ ไร่หนึ่งเราจะได้ประมาณ 50,000 ในปีแรกเราจะใช้เวลามากหน่อยก็คือประมาณ 16 เดือน แต่หลังจากนั้นตีซะ 5 เดือน 5 เดือน 50,000 5 เดือน 50,000 นี่พูดต่อไร่ แต่ถ้า 10 ไร่คือ 5 เดือน 500,000 ปัจจุบันนี้ทั้งหน่อทั้งเนื้อเยื่อ ถ้ายิ่งถ้าเป็น กล้วยเนี้ยผลกล้วยนี้ไม่มีเลยค่ะไม่พอแน่นอน
นอกจากจะมีขนาดที่ใหญ่ยักษ์ตามชื่อแล้ว กล้วยน้ำว้ายักษ์ยังมีประโยชน์อีกมากมาย ทั้งวิตามินซีและแคลเซียมที่สูงมาก หากเราได้รับประทานวันละ4ลูกก็จะได้แคลเซียมที่พอดี รวมทั้งในกล้วยน้ำว้ายักษ์ยังมีโปรตีนที่ครบเหมือนทานนมเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ป้าพัชนียังบอกอีกว่า หากใครสนใจก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้เลย ป้ายินดีสอนให้ฟรีๆ เพราะป้าบอกว่าการทำการเกษตรคือเส้นทางส่งเสริมให้คนได้พบกับความสุข
การทำเกษตรนะคะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอย่างสมถะ นะคะรู้จักชีวิตพอเพียง ไม่ไปหิ้วกระเป๋าใบหนึ่งเป็นล้านเป็น500,000ต่อให้มีเงินขนาดไหนเพราะเรารู้ว่า ทุกอย่างชีวิตเนี่ยนะคะมันต้องเหนื่อย นะชีวิตของเรามันก็คือแค่นี้แหละฉะนั้นเกษตรเนี่ยนะคะหรือการที่ทำเกษตรเนี่ยมันทำให้เราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังแล้วก็ พอเพียงเกษตรเนี่ยบอกได้เลยว่าทำให้ชีวิตมีความสุขอย่างอิสระจริงๆค่ะ คือเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยนะคะเขาสบายจนเกินไปฉะนั้นต้องให้เขาเข้ามาเรียนรู้ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่ทำเกษตร ถ้าจะให้เงินลูกอย่าให้ง่ายๆอาจจะแบ่งที่ดินให้เขา รู้จักปลูกรู้จักทำรู้จักความเหน็ดเหนื่อยและให้เขารู้ให้เขาได้เงินเขาก็จะรู้เลยว่าการได้เงินเนี่ยมันเป็นยังไงก็ลองแบ่งที่เขาสักไร่เขาปลูกกล้วยสิคะ นะคะเมื่อเขามีผลผลิตออกมาเขาก็จะภูมิใจแล้วแต่เนี้ยเขาก็จะใช้ชีวิตอย่างธรรมชาติกลับมาก็ต้องมาห่วงเอ๊ะกล้วยจะเป็นยังไงจะออกเครือไหมจะอะไรเพราะกล้วยมันขายได้หมดหัวปลีมันก็ใหญ่เท่ากับถังเท่ากับขวดน้ำ5 ลิตรมันก็ขายได้ใบตองมันก็ขายได้ นะคะ แล้วก็ตัวกล้วยก็ขายได้ผลกล้วยก็ขายได้แล้วต้นก็ขายได้อีกทุกอย่างในกล้วยนี่ขายได้หมด เมื่อเขามีรายได้เขาก็จะมองออกว่าชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไงเขาก็จะได้รู้ว่าความเหนื่อยยากเป็นยังไงก็จะรู้จักประหยัด
นี่แหละครับก็คือเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการปลูกกล้วยน้ำว้ายักษ์ใครนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาศึกษาหาความรู้กับคุณป้าพัชนีได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วพบกับผมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้โห
โหวันนี้ถือว่าได้สาระความรู้มากๆเลย
ค่ะ
อย่างที่คุณตุษณีได้บอกไปนะคะว่าคุณพัชนี ตุษยเดชค่ะได้บอกไปว่าจริงๆแล้วกล้วยเนี่ยไม่ได้ขายได้แค่หวีหรือว่าผลเท่านั้น
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นลำต้นปีหรือว่าใบตองสามารถขายได้หมดทุกส่วนของต้นเนี่ยขายแล้วก็ทำรายได้ให้กับเกษตรกรจำนวนมาก
ใช่ค่ะแล้วเมื่อสักครู่นะคะที่สังเกตเนี่ยคือเจ้า
ค่ะ
กล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องยักษ์เนี่ย
อืม ค่ะ
ใหญ่จริงๆ
อืม
คือถ้ากินแค่ลูกเดียวเนี่ยคงจะอิ่มแน่นอน
เนาะแล้วน่าจะหวานกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณผู้ชมทุกท่านก็อย่าพลาดแล้วกันสำหรับช่วงนวัตกรรมทางด้านการเกษตรนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันพุธก็จะนำเรื่องราวดีๆ ทุกวันพฤหัสจะนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างเสมอมาค่ะ
ใช่ค่ะและในช่วงหน้านะคะในช่วงของ
อืม
RU Society วันนี้เราจะมีนะคะอาจารย์และก็นักศึกษาเนี่ยมาร่วมพูดคุยกันแต่จะเป็นในหัวข้ออะไรนั้นนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ